สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือใบรับรอง พระเครื่องของสถาบันพระแท้สมเด็จโตนะครับ ที่มีชื่อว่า ที เอส ที ไอ นะครับ ดำเนินการโดยอาจารย์อารามเรืองฤทธิ์นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับอาจารย์เรืองรามเรืองฤทธิ์นะครับ อาติ มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เขาใช้ตรวจสอบพระสมเด็จโดยการใช้กล้องจุลทรรศน์ระบบใช้แสงนะครับ โอ เอ็ม Optical Microscope นะครับ แต่อันหนึ่งนะครับวันนี้เราจะตกใจนะครับกับอุปกรณ์ ดึกดำบรรพ์โบราณเลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำงานประกวดพระก่อนนะครับ งานประกวดพระในแนววิทยาศาสตร์ที่จะจัดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม โรงเรียนนายเรือนะครับห้อง สโมสร ทหารสัญญาบัตร นี่นะครับวันนี้ผมจะมาคุยกับอาจารย์อารามถึงอุปกรณ์ โบราณนะครับถ้าใครอยากจะดูคลิปมากกว่านี้นะครับก็เข้าไปที่ ที เอส ที ไอ Official นะครับ YouTube ของอาจารย์อารามนะครับ อันนี้เป็น Facebook แล้วก็ เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์อารามถึงอุปกรณ์โบราณที่ ง่ายๆสามารถตรวจสอบพระได้เช่นกันนะครับพูดถึงนั้น คืออะไรแล้วใช้ได้อย่างไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้อาจจะแทรกซ้อนอยู่ในคลิปของพระครุนาดูนและก็พระครุศรีเทพนะครับ
ครับ
ผม ไม่อิน
<laughs>
คือถ้าเราถ้าใครดูการจับพลังพระเครื่องนะครับในกลุ่มของพลังหยินหยางอาจารย์ธนวัฒน์จะใช้อุปกรณ์อันนี้
คล้ายกัน
คล้ายกัน
แต่ไม่ใช่แบบเดียวกัน
เฮ้ยอาจารย์ก็ดูอาจารย์ก็ดูอาจารย์ที่ธนวัฒน์ด้วย
ก็เคยรู้จักกันมานานแล้ว
เคยรู้จักกันมานานแล้วด้วย
ครับ สมัยที่ผมอยู่ไทยนานาชาติโน้น
อ่าครับผม
ก็รู้จักท่าน
อ่า
เสร็จแล้วท่านก็ทำวิธีแบบหยินหยาง
อ่า
ของแบบทางจีน
อ่า
ของผมมันทางเยอรมัน มันหลักการมันอาจจะคล้ายกัน วิธีการคล้ายกันแต่เครื่องมือคนละตัว
ครับ อาจารย์มันคนละตัวเลยเหรอ
ครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นอะไร
ผมไม่ทราบของท่าน แต่ของผมเป็นโลหะผสมที่เป็นรูปตัว L
อาจารย์อันนี้อาจารย์เรียกว่าอะไรตัวนี้
Dowsing ถ้าตัวนี้เราเรียกว่าดาวหลอด
เดี๋ยวนะอะไรก่อนอันไหนคือดาวหลอดกับ
ถ้า ถ้า
dowsing
เอ่อ dowsing นี่คือวิธีการวัด
อ๋อ
แต่เครื่องมือนี่คือดาวหลอด
วิธีอันนี้เขาเรียกว่าดาวหลอดไออุปกรณ์เนี่ย
ใช่เนี่ยตัว L เนี่ย
อ่าแต่เมื่อเอาไอตัวนี้ไปใช้เขาเรียกว่า dowsing
การการหา dowsing วิธีการ dowsing
อันนี้เกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
เออตั้งแต่คริสต์คริสต์ศักราชสิบห้าสิบหกอ่ะ ก็ปีนี้คริสต์ศักราชที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ครับผม
ก็หกร้อยปีอ่ะห้าร้อยปีหกร้อยปี
ห้าหกร้อยปีแล้ว
ครับครับห้าร้อยปี อันนี้ก็คือมันแพร่หลายในสมัยก่อนนะครับ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถ หาสิ่งต่างๆใต้ใต้ดินได้ เช่นหาน้ำบาดาล
อาจารย์ทำไมทำไมเขาไม่เรียกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์
ก็วิทยาศาสตร์ไม่รับรอง
แต่มันมันมันมีผลได้มันได้ผล
มันได้ผล มันได้ผล ซึ่งวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะเข้ามาทดสอบรับรองแต่เขาก็ไม่รับรองให้
ไม่ใช่อาจารย์อารามมาไปทำนะครับระดับโลกเขาก็พยายามตรวจสอบแล้วว่ามันทำงานยังไง
ครับ
เออ
ระดับโลกเขาก็ตรวจสอบทุกอย่างตรวจสอบ เพียงแต่วิทยาศาสตร์เขาไม่รับรองให้ แต่วิธีนี้ก็ยังใช้แพร่หลายอยู่
ในหมู่คนหาน้ำในใต้ดิน
หมู่คนหาน้ำใต้ดิน เพราะนั้นคนที่เดินหาน้ำใต้ดิน ไม่ว่าจะพวกช่างเจาะน้ำบาดาลทุกวันนี้ต้องมีอุปกรณ์แบบนี้ แต่เขาไม่เข้าใจหรอกคือ Dowsing
Dowsing
แต่เขาเขาจะเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์หาน้ำบาดาล
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเท่านั้น
แต่ในนี้มันมีศัพท์เฉพาะนะครับคือ dowsing
ครับ คือ Dowsing
ทั่วโลกรู้จักนะ
รู้จักครับ รู้จักอันนี้
ในกลุ่มผู้เจาะน้ำบาดาลรู้จักหมด
รู้จักหมด
คนที่เรียนภาคปฐพีวิทยาเกี่ยวกับธรณีวิทยา
รู้จักหมด
รู้จักอุปกรณ์นี้
ครับ
สำหรับหาน้ำและอาจารย์รู้ตัวจากตัวนี้ได้ไงจากใคร
พวกน้ำใต้ดินเนี่ยรู้จัก เออผมรู้จักกับอาจารย์ฉลองบัวผัน
อาจารย์ที่มหาลัยขอนแก่น
อาจารย์ที่มหาลัยขอนแก่นท่านอยู่คณะเทคโนโลยี ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาน้ำใต้ดินน้ำบาดาลครับ
ใต้ดิน อ่า
ท่านก็เลยมี
พกเขาพกอุปกรณ์มาให้อาจารย์
ท่านบังเอิญว่าวันนั้นน่ะ ท่านมาเอาผ้ามาตรวจกับผม
ครับ
ผมก็เลยถามว่า เอ่อท่านทำไมเอาผ้ามาตรวจกับผม ท่านบอกว่าท่านดูพระไม่เป็นแต่ท่านใช้วิธีเนี้ย
อ่า
ดูพระว่าถ้าพระมีพลังงานเกิดขึ้น ท่านก็หยิบมา แล้วท่านก็ ท่านก็อยากจะเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะจริงตามที่ท่าน จับจับมาไหมว่าจะเป็นของแท้ไหม
คือท่านอาจารย์คนนี้เนี่ย ก็ใช้ ใช้ทดสอบมาจากที่บ้านแล้ว
ใช้ ใช้ทดสอบมา ท่านจับว่าพระพระที่เอามานั้นมีพลังงาน ท่านบอกว่ามันต้องแท้แน่นอน เพราะมันมีพลังงาน
ครับ
ท่านก็ไม่ได้ยืนยันทางวิทยาศาสตร์ เพราะอันหลักการนี้ไม่ใช่หลักการวิทยาศาสตร์
ครับ
ท่านก็เลยนำผ้ามาให้ผมตรวจ ผมก็เลยตรวจขององค์ท่านที่ท่านหยิบมาเนี่ย ก็แท้ทุกองค์ พอแท้
โดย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 ท่านบอกว่าใช้ไอ้ไอ้อุปกรณ์เนี้ย
ใช้อุปกรณ์นี้
ครับ
ท่านดูพระไม่เป็นไม่รู้พิมพ์ทรงอะไรทั้งนั้น
อ่า
ท่านก็ใช้วิธีนะไปเอา ท่านไม่ใช่เป็นผู้เล่นพระ แต่ท่านก็อยากจะมีพระ ท่านไปตามที่คนที่มีพระ
แผลแผลแผลก็ว่าอืมครับ
ท่านก็ได้มา แล้วท่านก็เลยมาแนะนำให้ผมทำ
อ่า
บอกอาจารย์จะเชื่อไหม ถ้าอาจารย์ลองทำดูสิหลักการมันคืออย่างนี้อาจารย์ทำรูปตัวแอนขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมผมก็ทำขึ้นมาแล้วผมก็มาทดลองทดลองกับพระลูกค้า
แล้วตอนตอนแรกอาจารย์เชื่อไหม
ตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อหรอก
เอ้าทั้งทั้งที่มีข้อมูลจากอาจารย์ธนวัฒน์
อาจารย์ธนวัฒน์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
ครับเขาก็จับอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ของเราก็อีกแบบหนึ่งเพราะนั้นมันมันไม่น่าจะเหมือนกันเพราะว่าการจับพลังงานเนี่ยมันมีได้หลายวิธี
ครับ
บางคนก็วัดคืบ บางคนก็จับอย่างนี้บางคนก็สั่น
อ่า
มันมีหลายวิธีเราไม่รู้ว่า
อันไหนถูก
วิธีอันไหนถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนแรกผมผมก็ไม่ได้เชื่อ
ครับ
นะครับแต่ว่า ผมได้มาทดลอง หลังจาก ที่ตรวจพระแล้วเนี่ยองค์แท้องค์ไม่แท้ผมก็ลองมาวัดดู เฮ้ยองค์แท้เนี่ยมันเคลื่อนไหวเนี่ยแล้วองค์ไม่แท้มันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยไม่มีพลังงานเลย หลังจากนั้นเราก็อยู่เงียบๆเราก็ยังไม่กล้าเปิดเผย
เยี่ยมเยี่ยมไว้เดี๋ยวให้สายวิทยาศาสตร์ไปไกล
ใช่
<laughs> ครับผม
เราไม่กล้าเปิดเผยแต่แต่ตอนนี้เราเปิดเผยแล้วเพราะว่าถึงแม้วิทยาศาสตร์ไม่ได้รองรับไม่ได้รับรองในอุปกรณ์นี้แต่อุปกรณ์นี้สามารถที่วัดพุทธคุณของพระออกมาในรูปของพลังงานได้
อ่า เผยแพร่คลิปนี้ไปผมไม่คิดไม่อาจารย์จะเสียเสียความน่าเชื่อถือไหม
ไม่เสียเพราะผม ผมวัดพระเนี่ยพระทุกองค์ที่ผมจะวัดต้องผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์ของผมก่อนนะ
อ่า
ทุกทุกคนเอามาให้ผมวัดผมไม่วัดนะ
มาอย่าอย่ามาถามนะครับคุณต้องผ่านวิทยาศาสตร์ก่อน
คุณต้องถามผ่านที่ผมตรวจว่าแท้ก่อนนะผมถึงจะวัดให้คุณ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปค้านหลักวิทยาศาสตร์นะวิทยาศาสตร์ของผมก็คือวิทยาศาสตร์
อ่า
แต่นี่
แล้วก็แล้วก็เอามาตรวจซ้ำด้วยวิหลักการนี้อีกเที่ยวหนึ่ง
ใช่เอามาตรวจซ้ำให้ให้ลูกค้าเห็นว่า เมื่อว่าพระแท้จริงเนี่ย ต้องมีพลังงาน และต้องมีพุทธคุณเหมือนกับเราที่ที่เราจะต้องขึ้นคอถูกไหมคุณไตรเทพ
สิ่งที่ผมดีใจมากเลย นี่นะครับ มีการบอกทิศทางของอุปกรณ์อันนี้ dowsing
Dowsing
เอ้ยอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Dowsing แหละครับ
แล้วแล้ววิธีการวัดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็วิธีการ dowsing อืม
เอ้ยอุปกรณ์
อุปกรณ์ชื่อของมันเนี่ยอันนี้คือ dowsing rod ถ้าผู้วัดเนี่ยเราเรียกว่า dowser ถ้าผมเป็นผู้วัดถ้าผมไม่ใช่เป็น
อ่า วิธีการเขาเรียกอะไร
อ้าววิธีการเนี่ยเขาเรียก dowsing เลยพูดอย่างเลยวิธีการ
อ่า
dowsing
dowsing
ครับ
อันนี้ dowsing rod
ครับเครื่องมือเนี่ยคือ dowsing rod เนี่ยเครื่องมือเนี่ยคือ dowsing rod
ครับอาจารย์ก็วิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วก็คือแต่ก่อนจดมาเลยว่า ควรจะหันไปทิศไหนทิศไหนนะครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ ก็คือการสังเกต
ก็ การสังเกตเป็นความรู้ที่ผมได้ขึ้นมาจากจากการวัดนี้
คืออาจารย์แต่จริงๆแล้วผมมองผม มองไปถึงเรื่องไสยศาสตร์เลยนะ
ผมอันนี้
ไม่ใช่ผมมองเนี่ย คือไสยศาสตร์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยที่เขาทำซ้ำเนี่ยมันเกิดจากการสังเกตทั้งนั้น
ครับ
คือถึงได้ผล
ครับ
อย่างเช่น หลาย ๆ เรื่องที่เราที่เขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับ
เป็นร้อยปีนะครับกว่าจะไอ้ที่อุปกรณ์นี้ผมว่าเกิดขึ้นก่อนจะเกิดนี่ ถูกทดสอบมาเป็นร้อยปีเนี่ย
ก็คริสตศตวรรษที่สิบห้าสิบหกก็ย้อนไปสิ ก็มันห้าร้อยปีแล้ว
ห้าร้อยปีแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่
แล้วก็
ในหมู่
วิทยาศาสตร์ก็ไม่ยอมรับอีก
วิทยาศาสตร์ก็ไม่ยอมรับอีก
แต่มีสอน
แต่มีคือมีสอนแนะนำกัน
อ่า
พวกเจาะน้ำบาดาลทุกคนในประเทศไทยมีเครื่องมือนี้ทุกคนไปถามเลย
ครับ ครับ
ไปถามเลยแล้วพวกที่จบสายทางน้ำใต้ดินเขาก็จะรู้จัก
ธรณีวิครับผม
เครื่องมือนี้
ครับ
ไปถามทุกคนรู้จัก
ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อาจารย์อุปกรณ์นี้มันใช้ยังไง
อุปกรณ์นี้มันมีหลักอยู่ว่า โลหะที่เราเป็นรูปตัวแอนเนี่ยเราจะต้องใช้มือเราถือ
ครับ
เสร็จแล้วให้ ให้โลหะเนี่ยขนานกับ กับสิ่งที่เราจะวัด
ครับ
ขนานกันนะฮะเนี่ย ตั้งฉากและขนานกันลักษณะนี้
ครับ
นะครับ เนี่ย
ขนานกับอุปกรณ์ที่จะวัด
ครับ แล้วถ้าถ้าอุปกรณ์มีพลังงาน เอ่อเครื่องมือเนี่ย เครื่องมือ Dowsing เนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหว
ครับ
เคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆที่มันไม่เหมือนกันแล้วแต่พุทธคุณของท่านทางใด
ครับ
นะครับเด่นทางใดก็เกิดขึ้นทางนั้น
อ่า นี่นะครับไม่ได้เล่นไสยศาสตร์นะครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์
ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ผมผมกล้าการันตีว่า
อุปกรณ์นี้ใช้ได้
อุปกรณ์นี้ใช้ได้วัดพุทธคุณ ของพระที่ว่ามีพุทธคุณจริงอ่ะได้
อ่า
โดยแสดงออกมันในรูปของพลังงาน
ครับ
ที่ทำให้เครื่องมือผมการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น
อ่า
นี่แหละฮะ
อาจารย์เคยมาเอาพระที่ไม่ปลุกเสกมามาไหม
พระที่ไม่ปลุกเสก
พระเก๊เนี่ยพระเก๊พระไม่แท้
พระไม่แท้เนี่ยมีเอามาได้เลยเก๋ ที่ไอ้สอง หยิบมาเนี่ยองค์ไหนก็ได้ ในเก๊ในเก๊เนี่ย
นี่นะครับ เราไม่อาจจะช้านิดนึงนะครับ คือทางช่องนะครับทำทุกความเชื่อนะครับ ผมว่าอีกหน่อยคนคนคนอาจารย์ อาจารย์ต้องทำแต่แต่ต้องเตรียมทำอุปกรณ์นี้แล้วล่ะ
เอา องค์อื่นใหม่ๆมาเลยที่มันไม่ใช่อ่ะขาวๆอ่ะ อืม
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดาอาจารย์จะใช้อุปกรณ์นี้ให้ดูนะครับ
ครับ เอ่อ หลักการของเราคือเราต้องจับดาวดาวหลอดเนี่ยนะฮะให้ขนานกัน
อ่า ครับ
ถ้าพระมีพลังงาน อันนี้จะเคลื่อนไหว
ครับ
นะครับ แต่ทุกองค์ที่วางอยู่เนี่ยมันเป็นพระแท้ทั้งนั้นผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์ของเราแล้วนะครับ ที่วางอยู่ในถาดเนี่ยนะฮะ
ครับ
พร้อมทั้งองค์ในคอของผม
อ่า
ผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์หมดแล้ว เพราะนั้นทุกองค์ในนี้ ต้องมีพลังงานคือมีพุทธคุณ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ขึ้นคอเพราะว่าสิ่งที่เป็นพุทธคุณเรามองไม่เห็นด้วยตา
ครับ ครับ
นะฮะแต่ตัววิทยาศาสตร์เราสามารถมองเห็นด้วยตาได้
ครับ
ว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อาจารย์ถ้าแท้แล้วไม่ขึ้นมีไหม
แท้แล้วไม่ขึ้นไม่มี แท้แล้วต้องขึ้น
แท้แล้วอุปกรณ์อาจารย์ไม่สั่นไหวนี่มีไหม
ไม่มีครับ ยกเว้นว่า แท้แต่ว่า พุทธคุณน้อยมากไม่สั่นไหวนะก็คือเหมือนกับมันไม่แท้แหละครับ
ครับ
ถ้าทุกองค์มันก็ต้องเคลื่อนไหวสั่นไหวครับ
ครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะใช้อุปกรณ์ dowsing dowsing rod
ครับ
ให้ดู
การวัดพลังงานโดยวิธี Dowsing
ครับ
นะครับ เอาองค์ องค์ใหญ่หรือ
พระธาตุนาดูพระธาตุนี่ก่อนเลย อันนี้ก่อนเลยครับอาจารย์
สีเทพเลยนะครับ
สีเทปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอาไม้หน่อยครับ
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายอยู่ตลอด
ครับ
อาจารย์เชิญเลยครับ
ครับ นี่คือ พระศรีเทพนะครับ กุศรีเทพ ชื่อที่ผมตั้งขึ้นในองค์นี้คือ องค์ทวารวดีศรีเทพแห่งจักรวาล
ครับ
นะครับ องค์นี้ท่านมีพุทธคุณ สูงมากนะครับ
ครับ
ท่านมีทุกพุทธคุณ ในในองค์นี้ ไม่ว่าจะเป็นมหานิยม มหาอุด มหาอำนาจ โชคลาภ เมตตามหานิยม
ครับ
อยู่ในนี้หมดนะครับ
ต่อไปนี้อาจารย์
ผมจะ
อาจารย์อารามจะใช้หลักการ dowsing rod
ครับ ฮะ
อุปกรณ์
ครับ ตัวนี้ผมจับผมจับด้ามนะครับ มันจะหมุนของมันเองนะครับ ถ้ามีพลังงานเกิดขึ้น ครับ ถ้าทางวิทยาศาสตร์ พลังงานที่อยู่ภายในองค์พระเนี่ยเราจะเรียกพลังงานภายใน แต่ถ้าเป็นองค์พระในทางเราเราก็เรียกว่าพุทธคุณ
ครับ
นะครับ เอาผมวัดเลยว่า องค์ศรีเทพ แห่งจักรวาล ท่าน มีพุทธคุณท่านแสดง พลังงานออกมา ให้เครื่องมือเรามีการเคลื่อนไหว เกิดขึ้น นี่มีการผลักออกมาทางขวามือ
เห็นอย่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้บ่งบอกอะไรครับอาจารย์
มหาอำนาจครับ
มหาอำนาจ
ครับ องค์นี้ คือท่านบอกว่าท่านมีมหาอำนาจนะ ในองค์พระ
มือมือไม่สามารถบังคับให้ออกไปทางขวาได้ครับอาจารย์
มันก็ออกมา
ไม่ได้
ไม่ได้มันออกมาพร้อมกันเนี่ยผมจะไปทำไงอ่ะ มันมาเอง
ถ้าใครทำได้มาทำให้ดูหน่อยสามารถบังคับให้ไปทางเดียวกัน
อ่า ครับถ้าบังคับได้มาทำให้ดูเลย
ครับ
เราท้าด้วย
ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะครับ
ครับมาเลย
มาชมได้เลยว่าอ่าครับ
ครับ อันนี้คือเป็นมหาอำนาจ อ่าผมจะ ขอวัด พลังงานพุทธคุณของท่านในทางอื่น ให้ท่านแสดงออกมา
อันนี้ก็สั่นนะครับ
อันนี้คือเคลื่อนไหวตามกัน นี่คือเมตตามหานิยม แปลความหมายของการเคลื่อนที่ของเครื่องมือ
อาจารย์ไม่ได้สั่นมือ
ไม่ได้ซานผมก็จับอยู่ของผมอย่างเงี้ยไปเอง
คือทุกคนสามารถทำได้
ทุกคนสามารถทำได้ขอ
แต่จิตต้องนิ่งนะครับต้องทำมือให้นิ่งๆที่สุดนะครับ
ครับ ครับ อ้าวผมจะถามว่า องค์ศรีเทพ ถ้าท่านมีพุทธคุณ ทาง คงกระพัน ก็ขอให้ท่านแสดงออก ทางเครื่องมือนี้ การผลัก การผลักออกสองข้างนี่คือการคงกระพัน
ครับ
นะฮะมันก็จะผลักออกอย่างนี้
นี่อาจารย์อาจารย์ได้เขียนไว้อาจารย์โชว์ใบกันนะ
อ้าว นี่แหละครับผมผมเขียน
นี่นี่
โดยว่าถ้ามันเกิดอย่างไรจะมีพุทธคุณไปทางใด ซึ่งการเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นไปเองตามตามที่พุทธคุณ
อาจารย์อาจารย์ ท้ายจะดูนี่นะอ่านี่นะครับ
ครับ นี่คือที่ผมเขียนว่า มันเกิดไปอย่างไร
ครับ
นะฮะมีมีพุทธคุณในทางใด ซึ่งลักษณะการเกิดจะไม่เหมือนกัน นะครับ
ทุกคนสามารถทำได้ ขอให้มีสมาธินิ่งๆมือนิ่งๆจบ
ครับครับครับ นี่แหละครับ
นี่นะครับ Dowsing อุปกรณ์เทคโนเทคโนโลยีโบราณ
อ่าผม
ที่สามารถว่าได้
ครับเดี๋ยวผมจะถามอีกว่า ถ้าเผื่อของท่าน ป้องกันพูดผี ปีศาจได้ก็ขอให้แสดงออกมา ทางการเคลื่อนไหว เห็นไหมฮะ ไปลักษณะนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะอยู่นิ่งแล้วหัวจะมาชนกัน
เออ
นี่ นี่แหละครับนี่คือท่านก็ป้องกันพูดผีได้ในลักษณะนี้ เคลื่อนเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วก็มาหยุดนิ่งตรงนี้
ผมผมกลัวจังเลยถ้าเผยแพร่คลิปนี้ไป
หืม ทำไม
อาจารย์อารามกูไปซะแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวอันนี้คือ
ไม่เกี่ยว
อันนี้คือส่วนสนับสนุน
ครับ
เพราะว่าเราต้องตรวจทางวิทยาศาสตร์เป็นพระแท้แล้วเราถึงมาพิสูจน์ว่าแท้ต้องมีพุทธคุณ
ครับ
ถ้าเก๊มีพุทธคุณได้ที่ไหนแล้วเก๊ก็คือของไม่มีพุทธคุณ
นี่นะครับเดี๋ยวนี้เล่นพระนี่ต้องผ่านหลายด่าน
ครับ
แท้ตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบพุทธคุณ
ตรวจสอบพุทธคุณแล้วคนจีนชอบ ถ้างั้นเขาจะเอาไปทำไมครับ
พระไม่พระไม่มีพุทธคุณคนไม่ไม่เอาทุกวันนี้คนซื้อพระเพราะพิพุทธคุณ
ครับพระพุทธคุณอ้าวแล้วผมจะบอกว่าผมจะวัด ถ้า ท่านมีเป็นมหาอุด ที่ ที่เป็นมหาอุดก็ขอให้แสดงด้วยเครื่องมือ ในการเคลื่อนไหวเป็นมหาอุด เห็นไหมฮะมันจะ มันจะไปเฉพาะทางซ้ายมือ เสร็จแล้วมันก็จะเคลื่อนมาทางขวามือ เสร็จแล้วมันก็จะไขว้กัน นะฮะมันจะไขว้กัน อย่างเงี้ย มันก็ไปอย่างเงี้ยลักษณะการเป็นมหาอุด
อันนี้ทุกคนมาทดสอบได้
ทดสอบได้ครับ
ไม่ต้องฝึกอะไรเลยไม่ได้นั่นอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับ
เจอ ใครอยากรู้เรื่องศาสตร์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดมีนา
ครับ
เจอกันที่โรงเรียนในโรงเรียนในเรือสมุทรปราการ
ครับ ครับเอาเอาของนาดูน
ครับผม
ที่ท่าน เป็นพระแท้มีพุทธคุณนะครับผมขอวัด องค์พระนาดูนถ้าท่านแสดงพุทธคุณ ออกมาทางพลังงาน อันนี้เป็นมหาอำนาจ เลยเห็นไหมฮะ ออกมานี่คือมหาอำนาจนะ เอาผมจะถามท่านถ้าท่านมีทางเมตตามหานิยมก็ขอให้แสดง พุทธคุณทางการเคลื่อนไหว ทางพลังงาน
นี่นะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับขอให้นั่งสมาธิแล้วมาพิสูจน์กันนะครับว่า อาจารย์อารามโยกมือหรือเปล่าใช้ใช้เทคนิคอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไม่มี
นี่นะครับ
เอาผมเอานี้เลยเอา ของนี้คือเหมือนกับพระเก๊เอางี้
อ่า อ่า
ที่ไม่ได้ปลุกเสก เครื่องมือมันจะเป็นยังไงครับเนี่ยมันจะนิ่งมันจะขนานเลย
อาจารย์ถามหน่อยที่ว่ามีมีพุทธคุณ
เอาถ้าเครื่องนี้มีพุทธคุณแสดงออกมาให้เคลื่อนไหว มีไหมฮะ นิ่งเลยเห็นไหม มันไม่มี เอา ปากกาก็เหมือนกันก็เหมือนพระเก๊ที่ ที่ไม่ได้ปลุกเสกกันแหละยังไงมันก็ไม่มีพุทธคุณเหมือนกันครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นพระเก๊ที่มันมันของที่มันไม่ได้ปลุกเสกอะไร
อาจารย์ครับเทคนิคที่อาจารย์ทำนี่เขาเรียกว่าอะไร
Dowsing ครับวิธีการ
Dowsing
วิธีการวัดแบบ dowsing
อ่า
เนี่ยฮะ ของพวกนี้ดูได้เลยของที่มันไม่มีพุทธคุณเราเทียบได้กับพระที่ไม่แท้ นะฮะเนี่ยพระที่ไม่แท้
ครับ
ครับมันจะนิ่งมันจะไม่เคลื่อนไหว
ขอให้เราจิตนิ่งๆเราไม่ได้ใช้พลังจุงพลังจิตไม่ได้สั่นมือเด็ดขาด
ไม่ได้สั่น
ครับ
มือของผมอ้าวพวกนี้ผมตรวจมาแล้วเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยพระแท้อยู่แล้วของผม
ครับ
ดูที่ว่าท่านมีพุทธคุณทางใดขอให้แสดงออกมาทางพลังงาน ท่านผลัก นี่คือเหนียว
ครับ
เหนียวเหนียวนำ
ครับ
นี่แหละครับ อ้าวทีนี้ลองดูองค์อื่นสิ จะเหมือนกันไหม ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินน่ะ นะครับก็ขอวัดของท่าน เห็นไหมฮะออกมาผลักออกมา คือเหนียวนำ อ่าองค์นี้เหมือนกัน ขอวัดท่าน นะครับ เห็นไหมครับ ก็เหนียวนำ
นี่นะ ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่มัน มันปรากฏให้เราได้เห็นเนี่ย เราสรุปได้ว่าพุทธคุณเนี่ยมันเป็นการปลุกเสกด้วยพลังจิต ใช้ ผู้ที่ปลุกเสกใช่ไหม ด้วยพลังจิตเข้าไปในองค์พระ
วัดได้
ก็เลยวัดออกมาเป็นพลังงานได้นี่มีจริงถ้าอย่างนั้นเราจะไปท่านจะนั่งนั่งปลุกเสกแล้วจะมีสายสิญจน์ไปยังกล่องพระทำไมมันวิ่งได้ของมันเนี่ย
ครับผม
เมื่อมันวิ่งได้มันก็ต้องมีพลังงานให้เราวัดให้เห็นได้
ครับ
แต่มันไม่มีเครื่องมือใดทางวิทยาศาสตร์ที่มาทำแบบนั้นได้ เราก็เลยใช้วิธีนี้เราวัดออกมา
ครับผม
มาให้เห็นเป็นวิธีการ Dowsing ครับ
นี่นะครับสัมผัสอุปกรณ์นี้ในงานประกวดพระ
ครับ
หรือถ้ามาตรวจสอบพระกับอาจารย์อาราม
ถ้ามาถ้ามาตรวจสอบที่สถาบัน ที เอส ที ไอ เรา เราจะตรวจทางวิทยาศาสตร์ก่อน ถ้าเรายืนยันว่าพระนี้แท้เราจะตรวจ ด้วยเครื่องมือ Dowsing เห็นพลังงานพุทธคุณให้ท่าน
มาตรวจ Dowsing ล้วนๆไม่ทำให้
มาตรวจ Dowsing ล้วนๆเราไม่ทำให้
ครับ
เพราะว่าลักษณะนั้นเราไม่ใช่ เดี๋ยวนั้นผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมไปทำอย่างนั้นมันก็ได้ไม่ได้ผมต้องผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์ก่อนเราถึงมาวัดให้
อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ก็เจอกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
โรงเรียนนายเรือ
ครับ
หอประชุมนายทหารสัญญาบัตร
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ อ่าพอแล้ว